เอาละครับกลับสู่ช่องชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายโฟม0019TV นะครับวันนี้เราก็อยู่กับแอมเบอร์เจ้าเก่านะฮะ เจ้าเก่าได้ไงเขาไม่ค่อยได้ออกคลิปผมเท่าไหร่นะตอนนี้เราก็อยู่ใน map Slender Man นะไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่โจโจ้ตอนที่7จะมาครับตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่นักแสดงไม่ค่อยเอื้อมหน่วยการครับ
โดกดไม่ได้
วันนี้เราก็มาเล่นใน map Slender Man นะฮะเอ็มเล่น
เฮ้ยมันน่ากลัว เปิดก่อนดิใครเปิดก่อน
โหมดเลยโหมดเลยโหมดเลย
ไอ้ easy นั่นแหละไปแล้ว
โอเคนะครับ
นี่เห็นไหมเห็นสดใสอย่างนี้รอตอนคืนเหรอมึง เอาแล้วก็คุณแรปไม่มา
คุณแล็บเขายังไม่
ว้ามาดิ
มาแล้ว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 
วาร์ปมา อันนี้คือ
มันเดินช้า
มันมา
map Trigger เขาจัดเต็มนะ
มันวิ่งไม่ได้อะ มันยังไม่มืดนะตอน
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้นี่ผมวิ่ง
มันวิ่งได้แป๊บเดียวมันช้ามันช้า
เนี่ยผมวิ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยหากระดาษมาช่วย
น่ากลัวว่ะเอ้ย
มันยังไม่มืดยังไม่มืด
แม ปเขาทำมาดีแบบ
เออแมปก็ทำมาดีไง
ใช่ไงคุณเนี่ย
ถ้ามืดแล้วมันจะน่ากลัว
วิธีการจุดไฟเนี่ยตีไปที่พื้นเนี่ยคุณเนี่ยนะตีที่พื้นเนี่ย
อ๋อเฮ้ยมันเผาหญ้าได้ด้วยอ่ะโอ้
ไม่ใช่เผาหรอกเขาเรียกว่าทำลายมากกว่านะ
เฮ้ยคุณแรปไปไหนคุณแรปไปไหนมาด้วยกันดิ
คุณลองไปหาไม้ดิ
มาด้วยกัน
ต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยไปไหน
คุณทิ้งเรา
ผมหาของไง
หากระดาษ
เฮ้ยผมเจอประตูอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไหนคุณไหน
เฮ้ยผมเจอประตูอะไรไม่รู้อ่ะ มีแสงไฟข้างในด้วย
เฮ้ย
นั่น
ดูดิมีแสงข้างในด้วย
มันต้องใช้ key ปลดล็อกป่ะ
อย่าบอกนะ
เออมันต้องใช้อะไรปลดล็อก
เป็นทางออกเฮ้ยกล่อง
กล่อง
มีแค่น้ำผึ้งขวดน้ำผึ้ง
มีอะไรบ้างมีแต่
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งฟูได้ใครจะเอาใครจะเอา คนนำอ่ะคนจะเป็นแท้งอ่ะเอาไป ไปเรา
มา
ไปเฮ้ยไปสำรวจหอคอยก่อนหอคอย
โอเคไป
มา
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ต้อง
โฟมไปไหนแล้วโฟม
แต่มันก็ตก
ออกเดินทาง ผมจะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากเราก็จะ <laughs> ให้พวกคุณดูไปเลยว่าพวกเราจะเป็นไงนะ
เนี่ยหอคอยตรงนั้นอ่ะ
ในหอคอย
เราจะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะต้องมาล่าท้า
ไม่น่ารอด
ถ้ามืดมา
ผีตอนเช้าเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ชิ what the fuck
อะไร
โอ้ตกใจ
เฮ้ยอะไร
ไอ้สัตว์
<laughs> ตกใจเลย
นี่เฮ้ยเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษแล้ว
เห็นไหม คุณเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เฮ้ยเห็นดิ
ในกล่องมีอะไรในกล่องมีอะไร
อุ้ยใจวะ มีกระดาษป่ะมีกระดาษป่ะ
ในกล่องมี
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งหวาน
ใครก็ได้ทุบกระดาษหน่อยเอาอะไรทุบอ่ะ ได้เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว1/8 1/8 ไป
โอเค
ไอ้ผมได้อะไรมาไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอันนี้ขนาดตอนเช้านะ ขนาดตอนเช้านะ
โอ้ยเหี้ยกูตกใจไอ้
อุ้ย
ได้
สัส
ขนาดตอนเช้านะได้เกินมานะมันอาจจะกรีดร้องแล้วก็ได้ เหมือนที่แบบ
ผมได้อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ ตาย
What the fuck จู่ๆมันก็มา
มันวิ่งไม่ได้
ตั้งตอนกลางคืนไอ้เหี้ยล่า
เฮ้ยดีนะตอนเช้า
ท้าผี
เฮ้ยคุณเกินมาหน่อย
เราด้วย
เดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรวะสุสานเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเล่นโหมด hard นะ
เราก่อนกลัวผี
เอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
มันอยู่นู่น
เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นมันลาง
เฮ้ยใคร
ไอ้สัส
ช่วยด้วย
โอ้ กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
มันวิ่ง
กูเกลียดมึง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยใครมีน้ำผึ้งมาขอหน่อย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย
กูก็กลัว
เอ้ยเขาวงกต
กูก็กลัว อ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไหน แล้วมันเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันน่าจะวาร์ปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
เอาเข้าห้องน้ำ โอ้ยกูเสียวแหละตรงนี้กูเสียว
เฮ้ย เฮ้ยแยกกันแยกกันแยกกัน
จะแยกกันทำไมกูเสียวกูกลัว
เฮ้ยตอนเช้า
เอ็มขอตามไปสวนตูดนายได้ไหม
เฮ้ยอย่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยเจอ
เจออะไรเจออะไร
เอาเอ้ยได้ขนมปังเปี๊ยะเอ้ยมันฝรั่งเนี่ย
อ้าอ้าไอ้หน้าอย่างนี้กูไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เป็นไร
คุณเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่กับผม มันอยู่กับผมอ่ะ
มาเอาของมาเอาของมาเอาของโฟมไปไหนโฟมมาช่วยเอาของก่อน
อุ้ย
เอาของเดี๋ยวก็ท้องหรอก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวของก็ท้องหรอกคุณ
เฮ้ยเอ้ย แตงโม โอ้
แตงโมโหตัวมันใหญ่
โห
เมื่อกี้
มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายเฮ้ย นี่มันไม่ใช่มันตลกนะเว้ยเรามาล่าท้าผีโอ้ตกใจ
เฮ้ยหัวใจ เฮ้ยหัวใจนี่ดีนะตอนเช้าถ้าเป็นตอนกลางคืนอะมึง
ตกใจเอ็ม ทิปหายอ่ะวิบัติอ่ะ
ตอนกลางคืนยิ่งกว่านี้อีก ตอนกลางคืนอะ
ใครอยากดูตอนกลางคืนครับรอนายโฟม0019
ตามมาตามมา
TV มาไลฟ์สดตอนเย็นนะฮะ
ตอนเย็นเอาตอนคืนวะโฟมตอนเย็นตอนคืนวะ
เออ หมดกลางคืน
เนี่ยตอนผมมาแม่งยืนตรงเนี้ยแล้วผมยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแม่งมองมาหาผม
ใจ
ไอ้เหี้ยแค่ตอนเช้ายังหลอนเฮ้ยเจอกระดาษเจอกระดาษเจอกระดาษ
เฮ้ย เอ้ยเก็บไปดิโฟม มันเก็บยังไงอะทุบเหรอหรือว่า
เออเก็บยังไงเก็บไงวะ โอ้ให้แตะ
ได้ละ
แล้วผมได้มาแล้วอ่ะ
ให้แตะ อ๋อให้แตะให้แตะกระดาษให้แตะ
สองได้สองแผ่นแล้ว
สามแล้วเว้ยตอนนี้สามแล้วมันขึ้นสามอ่ะ
สามเหรอใช่เหรอ
เออมันขึ้นสามเมื่อกี้นะเห็นอยู่
อ๋อสาม แผ่น
คลิปนี้
เฮ้ยรีบออกรีบออกเถอะรีบออกก่อนมันจะมืดก่อนมันจะมืด เนี่ยมันเริ่มแล้วท้องฟ้าเริ่ม
แม่งโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเที่ยงวันแล้วนะคุณต้องรีบแล้วนะเที่ยงวันแล้วนะ
โอ้ย เดี๋ยวตอนคืนคุณจะกรี๊ดหลอนเลยคุณจะกรี๊ดแน่นอนอ่ะ
เที่ยงวันแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรยังไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรเลยคุณแกล้งวะเนี่ยคุณ
อะไร
คุณกลัวนะคุณ
ไม่ได้แกล้งมันมีเสียง
มันมามันมา มันมา
เห็นภาพหลอนเมื่อกี้
ตาต่อตาลุงต่อลุงเฮ้ยโอ้โหเวลาสยองขวัญยังจะเล่นมุกลุงตู่อีกเฮ้ยเอ็มเจอกระดาษแล้วเจอกระดาษเจอกระดาษ
เออเออ
เนี่ยได้แล้ว
เฮ้ยสี่แผ่นแล้วสี่แผ่น
เออ มันมา
แผ่น
เออ
ได้สองแผ่นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหมเมื่อกี้
สี่แล้วเฮ้ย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 อะไร
เหมือนเลย เฮ้ยเดินล่างเดินล่าง
เออ เออ
ไกตีตู้ มันตีตู้มันตีตู้ ไอ้เชี่ยมันตีตู
เออเออมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันโหดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มันตีตู
หลังคุณ
อ่ะคานอ่ะผมโดนตีผมโดนตีอ่ะ
โอ้
เชี่ย โอ้ ไอ้เชี่ย
มันระวังระวังหลังระวังหลัง มันชอบเข้าข้างหลังอ่ะ
เอ็มเอาเอ็มเอาไปฉันได้กระดาษมา2 แผ่น เอา ตอนนี้ฉันได้เอ็มในมีกระดาษกี่แผ่นในมีกระดาษกี่แผ่น
กินก่อนกินก่อนทุกคนเลือด ตายแล้วน่าจะตายเลยมั้งต้องกินก่อน
ในมีกระดาษกี่แผ่น
ไม่มีสักแผ่นเลย
ผมมีกระดาษสามแผ่นอ่ะ
เฮ้ยเจอรถเจอรถไปดู
เอา เรามี5 แผ่นแล้วเราเหลืออีก3แผ่น
เดี๋ยวตอนเย็นไลฟ์ตอนนั้น
ผมมีอยู่สามแผ่นตัว
เอาตอนกลางคืน
ผมมี2 แผ่น
โหมด hard อะ ตอนเย็นใครกล้าเล่นมั่งโหมด hard อะ
ใครจะกล้าล่ะเฮ้ยมีกล่องมีกล่องวะมีกล่อง
ไม่มีกระดาษมีแต่กล่องเฮ้ยเครื่องยนต์เสีย
เฮ้ยมีเชอรี่ ใครก็ได้ช่วยระแวงหลังให้ผมหน่อย
เฮ้ยลอง
ผมเสียว
อุ้ย
ตูด
ทำไงอ่ะ
เอ็มทำไมเดินอย่างนั้นนะ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีบ้านฝั่งนู้นมีบ้านตามมาตามมา
โอ้โห เราทำผีกันต่อ เอ็มอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยตรงนี้มีเอ้ยรถโบราณอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมา
แต่ละคนเดินแต่ละคนเดินแบบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันถอดหัวให้ดูเลย
ไหน เอ็มอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหน
ช่วยด้วย มันถอดหัวให้ดูเลย
ไหน เฮ้ยน่าจะกลัวไอ้
ไม่รู้เว้ยประสบการณ์อยู่
ออก
ช่วย
ไอเอ็มไม่ออกอาการเต็มที่เลย
ไปด้วย ไปไหน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วคุณมึงอย่าทิ้งพวกเราดิคุณ
มันถอดหัวให้ดูเลยเมื่อกี้
อุ้ย โอ้โห ยังเห็นตัว
ถอดยังไงวะจากวะ
มันเอาหัวหย่อนลงมาเลยอะ
โอ้โหคนสร้างแบบแม่งอลังการงานสร้างอันนี้มีอะไรไหม
ไม่ได้ ทอง เฮ้ยฝั่งนู้นมีบ้านปลักปักพังตามมาผมเป็นแท้งเองผมมีอาหารเยอะ
โอเค คุณเป็นแท้งให้เราหน่อย เราเหลือกระดาษอีก 3 แผ่นอะเหลืออีก3
ถั่ววอลนัท
แผ่นจะชนะละ
ใจจะวายเมื่อกี้
รอกูด้วย
ไอ้
มาแล้วถอดหัวอีก
ตอนนี้ได้แค่8 นาทีเองอะโอ้โหเราเลย
มาไม่ปกติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรผมยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่เห็นอะไรเลยคุณ
อะไร
ไอ้ยังไม่เห็น
มั่วปะคุณ
ไม่คนที่ได้รับสถานะมันจะมีมอนมันจะออกมาตีถ้ามันมีสถานะขึ้นแสดงว่ามอนมันจะออกมาตีเรา มันเป็นการหมายหัว Slender Man อะ เพราะว่า เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงนั้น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 เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนอ้าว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 ไอ้เหี้ยขนาดในเกมนะว่าของจริงไม่น่ากลัว
อะไรอะ
ตอนเช้า
นี่อะไร
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นนะ
เฮ้ยหลุมอะไรเนี่ย
เนี่ยหลุมอาบิดทุกคนลงไปหลุมอาบิดหลุมอาบิดไอสัตว์พันไดเลอร์มาไงเนี่ย
ลง
โดดไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่อาร์ต เฮ้ยมันต้องไอ้นี่เหลือศูนย์ก่อนไอ้เนี่ยอะไรนะเรียกว่าอะไร
หลุมอาบิดคุณมันคือหลุมอาบิด
นายต้องมี point เหลือศูนย์ก่อนถึงจะโดนดึง
โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ยังไม่มืดเลยฮะคุณยังไม่เห็นมืดเลยเลย
มันไม่มีทางมืดหรอก มันน่าจะล็อกตอนเช้าไว้นั่นแหละแต่ถ้าหมดตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวสยองขวัญมากเลย
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีบ้าน ทุกคนตามมา
โอเค ตอนนี้ต้องตามเอ็มไปนะครับ เอ็มคือคำตอบของชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่ตามเอ็มชีวิตคุณจะดับอนาถ
เฮ้ยเอ้ยเจออะไรบางอย่าง
รอด้วยรอด้วยฮัลโหล
เฮ้ย Slender Man
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Slender Man Slender Man Slender Man โอ้โอ้ shit
จอก Slender Man แต่ว่าคุมก็โหดละ
โอ้
เฮ้ยไปไปผมเสร็จแล้ว
ถ้ามันมาบ่อย
โอ้
เฮ้ย
อ่ะอ่ะโอ้โหโผล่ต่อหน้าผมเลยโผล่ต่อหน้ากูเลย โอ้
น่ากลัว
ไอ้เชี่ยคนสร้าง map กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงคนสร้าง map
เฮ้ยเจออะไรบางอย่างเฮ้ยผมเจอหัวรบนิวเคลียร์อ้า
อ่ะเอ็ม ไม่ ไอ้ Slender มวย
ผมโดนหัวรบนิวเคลียร์ตายเลยอ่ะกลายเป็นวิญญาณแล้วเนี่ย
มึงฆ่าเพื่อนกู มาอ้าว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  shit
เฮ้ย ตีแรง
shit shit ต่อหน้าเลย
โทเทมติดอยู่กับพื้นอ่ะอย่าเดินไปเหยียบนะมันเป็นโทเทมโดนแล้วเกือบตายเลยอะแต่เมื่อกี้ผมโดนแล้วเกือบตายแล้วก็โดนมันตบตายเลย
ไอ้เหี้ยต่อหน้าอะไรผมมาต่อหน้าต่อตา ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมเฮ้ยเดี๋ยวผมหาให้ผมเป็นวิญญาณผมสามารถทะลุมองและทุกสิ่งเดี๋ยวหากระดาษให้
หลอน เฮ้ยเราอยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วตัวนี้มีกล่องไม่ได้ขนมปังแล้วตรงผมได้ขนมปัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหากระดาษให้ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมหากระดาษให้
กูเสียวตูดไอ้เหี้ย
มีใครเห็นวิญญาณผมบ้างเนี่ย
เสียวได้ยินได้ยิน กูเสียวไอ้เหี้ยเสียว
ไม่
เสียวตูดไอ้เหี้ย
เฮ้ยในถ้ำในถ้ำ มาถ้ำมาถ้ำเลย
ทำไหน
ตรงเนี้ย
ทำตรงไหน
เดินตรงมาเดินตรงมา
โอเค กูเสียว Slender Man แถวๆเนี้ยว่าไหมเสียวสักไหม
ตรงไหนตรงไหน
เดินตรงมาเออนั่นแหละเนี่ยเห็นถ้ำไหมเห็นถ้ำไหมนั่นแหละ
ทำไหนทำหน้านี่เหรอ
ผมเป็นวิญญาณแล้วเนี่ย
โอ้กูเสียวตูดวะไอ้เหี้ย Slender Man แม่งคำกูหลอนน่ะมาอีกแล้วอ้า
เฮ้ยนี่นี่นี่
อ้า
เฮ้ยในถ้ำมีกล่องทุกคนเข้ามาก่อนในถ้ำมีกล่อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่า
ระวังระวัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยุ่งกู
เออ
เออ
เห็นกล่องแล้ว
มันตีกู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 มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
มันออกไปแล้วมันไม่อยู่แล้วเร็วรีบไปเก็บผมได้แล้ว
เออได้น้ำผึ้งมาน้ำผึ้งมา
เฮ้ยขนาด easy กระดาษยังหายากเลยไอ้สามแผ่นสุดท้าย
โอ้ย อีก3 แผ่นสุดท้าย อ่ะ
Slender Man warp ตามมาตายเลยอ้าว
เฮ้ยมันถอดหัว
Slender Man ตายแล้ว
เอ้าใครฆ่ามัน วะ
Slender Man ตายแล้ว
เอ้า
ไม่มัน warp ตามผมมามัน warp ตามวิญญาณมาแล้วมันก็ตกไปจากที่สูงมาตาย
อย่าบอกนะนายเป็นคนเรียก Slender Man มาหาพวกเราสินะไอ้นาตูดดิ
มันถอดหัวให้ดู
ไม่มันจะลอยตามมาหาผมอ่ะมันลอยขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็ตกไปข้างล่าง
แปลว่านายจะเป็นตัวควบคุม Slender Man สินะไอ้เวนเอ้ย
ไม่มัน เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นกลับไปที่เดิมถอยออกมาไม่ใช่ไม่ใช่
กลับที่เดิมกลับที่เดิม
ถอยออกมาอันนั้นกลับไปที่เดิม ตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีก
ทางไหนอะ
เนี่ยตรงไปทางโฟมเดินอ่ะ ผ่านถ้ำไปอ่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ต้องเข้าถ้ำนะจะเข้าทำไมเข้าไปแล้ว
อ่ะ แล้วไง ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ไม่นี่นี่นี่หอคอยตรงเนี้ย
ต้องหอคอยไหนวะ
เนี่ยเฮ้ย Slender Man มาระวังด้วยอยู่ตรง
เฮ้ย บอกว่ามันตาย
อยู่หน้าถ้ำอยู่หน้าถ้ำระวัง
มันยังมาอยู่เลย
ไหนหอคอยไม่มีเลย
เฮ้ยไปตรงหอคอยไปตรงหอคอย
อ่ะอ่ะ ฆ่ากูเถอะไอ้สัส ไอ้
อ๋อรู้แล้วทำไมมันตามเราได้ไปทุกที่เพราะใน map มันไม่ได้มีตัวเดียว
มีกี่ตัว
ใช่เหรอ
มันไม่ได้มีตัวเดียวมันมามันผลัดกันมา มันมาทีเดียวไม่ได้มันก็เลยผลัดกันมา
มีกี่ตัว
เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นคุณมาทางนี้
อ๋อ
เออตามนี่นี่นี่หอคอยเนี่ยหอคอยแดงๆเนี่ย
โอเคโอเคตามผมมา
อ๋อโอเค
ผมจะแจกเอง
มันไม่ใช่ที่เดิมนะอันนี้ที่ใหม่
กูเสียว
เฮ้ยที่เดิมเนี่ยว่ะ
กูเสียวตูดเหลือเกิน
เอา เฮ้ยแล้วกระดาษอีก3 แผ่นจะหาจากไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ยคุณเดินตรงมาเดินตรงมาเนี่ยตรง Slender Man
เฮ้ยมัน Slender Man Slender Man
เนี่ยเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยไม่ต้องเลี้ยวนะเดินตรงมาไม่ต้องเลี้ยว
Slender Man กูกลัวเจออีกรอบเนี่ยกูกลัวเจอมันอีกรอบ กูเกลียดคนสร้าง
เรา
map
ต้องรีบวิ่งเว้ยเราถ้าเราหยุดมันจะมาเราต้องรีบวิ่งเลย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กลัวเหี้ยอะไรมาหนึ่งหนึ่งกูดิไอ้สัตว์
ต้องรีบวิ่ง
กลัวเหี้ยอะไร Slender Man
ต้องรีบวิ่งอย่าต้องหลัง รีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย
นั่นแหละคุณตรงไปตรงนั้นแหละถูกทางแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าเลี้ยว
ถ้าคุณ
ต้นไม้
มันจะกลับไปที่เดิมเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แห่งความตาล
วิ่งเร็วก็
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเห็นกระดาษไหม
มันมาแล้วข้างหน้าคุณ
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
เออ
เอาเฮ้ยทำไมมันขึ้นว่ากี่เก้าวะ เอา what
หกหก
ได้มีกี่อันแล้วเอ้า
ข้างหน้ามี
you win เอ้ากูชนะแล้วเอ้า
รถ
what the fuck ชนะได้ไงทำไมชนะวะ
ยังไงมันจะนับคูดาวถอยหลังเอาใหม่เลย
โอเคพอ